กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมนะครับ gao game นะครับผมโอเค วันนี้มาอยู่กับเกม HoN หรือว่า Hero of Newerth กันนะครับผม วันนี้นะครับผมวันนี้ผมจะมา ลง HoN plinko กันนะครับผมโดยจะใช้โกคอยไปหกร้อยหกสิบเจ็ด โกโกคอยถุยอะไร ก็โกคอยก็ถูกแล้วโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอเคเราใช้จะใช้โกคอยไปหกร้อยหกสิบเจ็ดโกคอยนะครับ ถ้ามีบวกลบนิดหน่อยก็เหลือเศษนะครับผมโอเคครับผม พูดมากอะไร กดไปเลย อันแรกติ๊งตอง ตืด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  ลงเลนกลางไปจังหวะนี้ยังไงเซนเวดไล่แก๊งไปเลนซ้ายยังไงซ้ายลงกลางหรือเปล่าชวบชวบชวบ แน่นอนต้องได้แน่นอนนะผมกล่องทองแดงครับผมโอเคมาลุ้นกัน เย
Congratulations! I hope you get use of it.
้ ได้ skill ของเอ็มพานั่นเองอัปเกรดเอ็มพาโอ้ โอเคครับผม โอเคใครที่มาดูคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบคุณก็ unlike ไปเลยโอเคครับผมเข้าใจตรงกันนะแล้วก็เมนด่าด้วยนะถ้าไม่ชอบอ่ะ ด่ามาได้เลยไม่ชอบอะไรโอเคครับผม go yeah ไงเลนกลางกำลังดีเลนกลางกำลังดีออกซ้ายหน่อยก็ดีนะโอ้โห ขวาหน่อยขวาหน่อยขวาหน่อย ต้องมาแล้วแหละโอ้โหเจ็บใจ ได้อะไรเอ่ยฮะ
Congratulations! I hope you get use of it.
ผ่านหน้า ส่งของ รู้สึกว่า อะไรวะ ชื่ออะไรวะ พับกินพัมกินเออช่างแม่งอ่ะ โอเคใครมาดูก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เหมือนกันนะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้วโอเคครับโก ไม่มีอะไรจะพูดนะผมก็ดูผมลง plinko นี่แหละ เราวันนี้เรามาพากันเจ๊งกันนะครับผม ได้ตังค์ฟรีมาครับก็เลยจัดสักหน่อยจัดสักหน่อยไม่ได้ลงนานอะไรประมาณนี้เลนขวาหน่อยยังไงโอ้โหไม่ออกครับผม ตรงตัวไปจังหวะนี้ ปล่อยมารอบนี้ยังไงยังไง ลงเลนกลางกำลังดีเลนกลางกำลังดีออกซ้ายไปเฉยเลยเพื่ออะไรวะโอ้โห ผมนี่หลับตามองเลยครับถุยหลับตานึกดูเลย หลับตานึกเลยว่าลงตัวอะไรประมาณนี้ ติ๊งนอง โอ้เมื่อยครับผมพี่เกดภาค โอเค ดูไปเถอะ เมื่อยปาก เออ เฮ้อเออ ช่วยลูกเมียข้าด้วย <laughs> เรื่องอะไรของกูเนี่ย โอเคผมต่อไป ได้อะไรเอ่ย เมื่อกี้ไม่ทันดูครับผม
Congratulations!
เฮ้
I hope you get use of it.
กูนึกว่าได้ปืน ไอคอน โอเค เอาเอามาเพื่ออะไร เพื่อ เพื่อ บิงโกะจะหมดความสนุกก็ตรงนี้แหละ โอ้โห ไอพวกส่งของไม่ค่อยเท่าไหร่หรอก ยังพอรับได้ ไอคอน อยากร้องไห้ โอเคผม เศร้าใจ โอ้ย ช้ำใจเหลือเกิน อยากร้องไห้ แม่จ๋าอยู่ไหน แม่จ๋า อวตารสักตัวก็ยังดีครับผม สองร้อยกูคอย โอ้ย อยากร้องไห้ เดี๋ยวแป๊บนึง ทำใจไม่ได้ครับผม อ๋อ อะไรน่าสนใจบ้างวะเนี่ย อี ไม่มีอะไรน่าสนใจเบย โอเค โอ้ ทำไม ทำไม โอเคครับผม ถ้าได้ยินเสียงหื่นๆก็ไม่ต้องตกใจนะครับ เป็นผมเอง <laughs> โอ้ย เจ็บใจได้ตั๋วอีกแล้ว อะไรวะเนี่ย ไอ้แค่เสียงหน่อย โอเคนะ โอ้ย ลงเลนกลางฟังดี สุดท้ายก็ลงซ้ายและขวานั่นเอง โอ้ย เจ็บใจ โห เด้งกลับมาทำไม ถ้าเด้งซะขนาดนี้กลับไปเถอะ ไปไปชิวๆ <laughs> ยังไง โอ้โห เรียบร้อย ตั๋วตามเคย เพิ่มเติมกูเจ๊งครับผม โอเค เลยกันเลย อ๋อ ผมนี่เศร้าเลย แต่ว่าเนี่ย เอาบล็อกก็ได้วะมา กล่องไหนไม่มีบล็อก เอาบล็อกก็ได้มา <laughs> โอ้ย จิตใจทำด้วยอะไร ไม่สงสารข้าน้อยบ้างหรือไง โอ้ย เจ็บใจ โอ้ย โอ้ย เฮ้ยผมได้บอกว่าได้ไอคอนนะ เอ
Congratulations!
อ
I hope you get use.
เอ อ รู้แล้ว รู้แล้วว่าไอเลฟเขา เสิร์ช โอเค ตึง งอ งอ
Congratulations! I hope you get use of it.
ขอ ได้สีชื่อสีม่วงมา โอ้ โอเคครับผม ยังร้องไห้ ต่อไปเลย โอ้ โก สุดท้าย โอ้ อุตส่าห์เติมมา ได้ไอคอน สีชื่อ แล้วก็ ไอคอน แล้วก็เซตพารากอน โอ้ ยังพอรับได้ครับผมกล่องเงิน เย
Congratulations! I hope you get use of it.
้ ได้ชิปเปอร์ ได้อยู่ ได้อยู่ อ้าว อ๋อ โอเค ผมกดตั๋วเลย เนื่องจากโกหมดแล้วนะครับ โอเค ภารกิจก็หมด เออ นั่นแหละวะ เขากดตั๋วแล้วมันจะดีเว้ย ดวงมันจะดีเว้ย เฮ้ย มันไม่ใช่อย่างนี้ ดีมันต้องลงกล่องอะเพื่อน เอากล่องทองอีกกล่องหนึ่งก็ได้วะ เฮ้อ หกร้อยกลมต้องได้อวตารดีๆสักตัวดีวะ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย มากล่องทอง <laughs> ถ้ารำคาญก็ปิดเสียงไปเลยนะครับ แล้วก็ดูไปเฉยๆดีกว่า โอเคผม ผมก็บ่นอย่างนั้นแหละ โอ้ โอ้ย อะไรวะเนี่ย เร็ว อวตารอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวแป๊บนึงเขาชวนเล่นนะ โอเคครับผม ต่อไป ชิ้นสุดท้ายครับผม น่าจะได้อีกรอบหนึ่ง โอเคครับผม มันลุ้นกัน ติ๊งนอง เลนกลางเรียบร้อย เลนขวา มันต้องอย่างนี้สิ มันต้องอย่างนี้สิ โอ้โห จุกเลย โอ้โห
I hope you get use of it.
เมื่อดาวดวงนั้นที่ฉันที่อยากเป็น ถุย อะไรวะเนี่ย โอเคครับผม คลิปนี้ก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะครับผม กะว่าจะเอาอวตาร plinko ไปโชว์เล่นใน เหมือนไม่กิ้งซะหน่อย อดเลย โอ้โห อะไรวะเนี่ย โอเคครับผม ใครที่ดูแล้วถูกใจไม่ชอบใจอะไรยังไงก็คอมเมนต์อะไรไลค์อะไรไลค์ติดตรงติดตามอะไรมาได้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย